สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องอุดอู Channel ค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมาป้ายยาเพื่อนกันนะคะ ซึ่งเห็นในตรงนี้ไหมคะอ่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เห็นตรงนี้ไหมคะนี่คือเพื่อนของเรานะคะคือคุณมานัสนะคะที่คือแอบชอบคุณแอนอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือเราเคยเล่นนะคะมีคลิปสั้นของ Red Bullet เรียบร้อยสามารถไปดูได้นะคะทั้งใน TikTok ทั้ง YouTube หลังเรานะคะ ประเด็นคือวันนี้เราจะมาป้ายยาลุคของพี่เตนล์ในลุคต่างๆ ซึ่งเราหารูปมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงแค่ห้ารูป แต่ถ้าอยากให้มีมากกว่านี้แบบว่าอยากให้ทุกคนลองแชร์รูปพี่เตนล์หรือไม่ก็ลองกำหนดมาว่าลองให้คะแนนพี่เตนล์ลุคนี้ลุคนี้ลุคนี้แบบนี้จะมีทั้งสวยน่ารักเซ็กซี่แล้วก็หล่อนะคะ วันนี้เรายกมันแค่แบบไม่กี่รูปเอง แต่ถ้าอยากได้คลิปเต็มๆเนี่ยต้องรอก่อนนะคะ วันนี้ค่ะเราทักเพื่อนเรียบร้อยนี่ค่ะคุณมานัทนะคะเราบอกว่าสวัสดีไฮผมมีเกมมาให้เล่นคุณสนใจไหมมันบอกมันมาอีกแล้ว คือก่อนหน้านี้เราเล่นกับของเลเวลเลตไปเรียบร้อย คือนางชอบเลเวลเลตแต่วันนี้เราจะมาป้ายยาพี่เตนล์ให้กับนาง แล้วดูสิว่าบอกให้พี่เตนรูปต่างๆจัดมาเพราะผมจะป้ายยาพี่เตนให้กับคุณแล้วก็ส่งลิงก์คือหัวเราะมันบอกว่าทำไม่ได้หรอกอ่ะเราจะรอดูนะคะว่าเราจะป้ายยาพี่เตนสำเร็จไหมถ้ายังไม่สำเร็จคลิปต่อไปเราต้องป้ายยาให้พี่เตนให้มันมากที่สุดเลยทุกคน เหมือนที่เราโดนตบพี่เตนกัน มารูปแรก เราต้องเอารูปนี้ก่อนนะฮะ นี่ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็พิมพ์ก่อนว่ารูปแรก ให้คะแนนเลย <laughs> มันจะนางจะงงไหมว่านี่คือรูปใครแล้วนางจะเราเรารู้ปฏิกิริยาของนางว่า สมมติว่านางเราให้รูปนี้เป็นรูปแรกแล้วนางจะงงงไหมว่าเอ๊ะรูปใครเอารูปเด็กมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้านางจำได้ เราเคยป้ายยาให้นางอยู่ครั้งนึงเราให้ดูรูปนี้แต่จำไม่ได้ว่าตอนไหนนี่แหละทุกคนอ่ะเราลองดูกันให้คะแนนของนางกันว่านางจะให้กี่คะแนนนะคะสิบเต็มสิบเป็นไงเป็นไงรูปแรกก็มาแล้วนะคะ เราต้องถามเหตุผลก่อนน่ารักเป็นไงน่ารักดีโอ้โหเป็นไงเราไม่ต้องถามผลเราเหมือนแบบว่าเราไปแบบพูดกับนางไว้ว่าเอ้ยเวลาจะเล่นอะไรอะขอเหตุผลให้หน่อยอะไรเงี้ยบอกน่ารักดีมารูปที่สองนี่นะเราภาษาที่แบบว่าน่ารักน่ารักดีกว่าเอาแบบอันนี้ก่อนมาเราจะเป็นเหมือนคนพิมพ์ไม่ทันหรือยังไงเนี่ยถ้านางจำได้นางได้จะดูออกอ่ะเราดูเราดูน่าจะให้กี่คะแนนนะฮะเจ็ดเต็มสิบอุ้ยเอาแล้วเจ็ดเต็มสิบเลยเหรออ่าทำไมทำไมเออเราต้องขอเหตุผลจากนางก่อนดูเหมือนจะงงงเด็กแกโดูจะงงงไม่เราบอกว่าไอ้บอกว่าพี่เตน ต้องบอกก่อนพี่เตนทำท่าแมวอ้อน ไม่ใช่ง่วงโอ้ยเพื่อนฉัน ไปหมดแล้ว แล้วเขาบอกก่อนอันเนี้ยเรามองว่ามุมมองคือพี่เตนอะทำท่าแมวอ้อนแบบอ้ายน่ารักนึกก็บอกอ่ะนึกว่าง่วงโอ้ย ตายตายตายเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีดไปกับนางและเราจะอธิบายรูปนี้ให้ฟังว่าทำไมทำไมมันให้เหตุผลว่าพี่เตนง่วงนะฮะต่อมา ลองพิมพ์ไปก่อนเนาะเออ เป็นคนที่พิมพ์อะไรช้าอยู่แล้วเพราะว่ามือเดียวเนาะทุกคน มา รูปที่สามเนี่ยเรากำลังคัดเต็มๆว่าจะเอารูปนี้ก่อนหรือจะเอารูปนี้ก่อนจะเอารูปนี้ก่อน อ่ะกดแล้วแล้วลองลองรูป นี้ไปเลยแล้วดูซิว่ารูปเนี้ยนางจะให้กี่คะแนน ดู มาแล้วมาแล้วต้องลองดูเราพิมพ์รูปที่สี่ไปก่อน เอาให้แค่แบบนิดเดียวเท่านั้นอะทุกคนเพราะว่า เราจะให้แบบป้ายนางจริงๆอะควรต้องป้ายแบบเยอะมากเยอะมากๆเลยอะทุกคน ดูดินางจะให้กี่คะแนนคลิปนี้อาจจะดูยาวหน่อยนะคะ อุ้ย แปดจุดห้า เต็มสิบนะคะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าเราต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเพื่อนให้คะแนนและหาเหตุผลให้เจอนะคะ แปดจุดห้า เต็มสิบเฮ้ยแสดงว่านางกำลังพิมพ์อยู่ นะคะทุกคน เราดูซิว่านางจะ พิมพ์มันตอบอะไรวะ นี่รออยู่นะไม่ใช่ว่าอะไรนะรอรอเหตุผลของนางอยู่นะ ทำไมเราติดคำว่าเรียกนางนางนางเพราะว่า มันนิสัยอ่ะมันเหมือนแบบ อ่าเราก็แบบนิสัยนางอ่ะก็จะเป็นแบบว่าบางทีก็แบบว่าผู้นำบางทีก็เป็นแบบเออรับฟังแล้วชอบเรียกนางเพราะนางเหมือนแบบอยู่กับพวกแบบเราแล้วก็เพื่อนอะไรมู่เยอะมู่เราอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดแก๊งเราแก๊งแปดคนอ่ะจะมีผู้หญิงมันก็เลยดูแบบว่าเออมันก็เหมือนแบบคนอื่นเขาจะมองว่ามันเป็นแบบกระเทยเกย์กระเทยกระตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยมันจริงมันไม่เป็นนะเพราะมันแอบชอบผู้หญิงคนนึงอุ๊ยหลุด spoil ขอโทษค่ะ มาแล้วมันบอกนางบอกว่าเท่ขรึมดูมีเสน่ห์อันแน่ บอกแล้ววันนี้ต้องไปยาให้สุด ต่อมาเฮ้ยช่างใจว่าสามบนเนี้ยจะเอาไหนก่อนเอารูปนี้ก่อนละกัน รูปนี้ รูปเด็กพี่เตนอะคือสิบเต็มสิบของนางอะสุดยอดแล้วนะแต่ดูรูปที่เหลือเราจะนางจะให้กี่คะแนนเป็ดอ่าเราดูรูปเนี้ยรูปเนี้ยมันต้องให้สิบเต็มสิบ ภาวนานะสิบเต็มสิบนะเพื่อนจะร้อยเต็มสิบก็ได้กูให้กันเกินกูขอกันเกิน ว้ายร้อยเต็มสิบว่าแล้วเราดูเหตุผลนางที่นางให้เหตุผลว่าให้ร้อยเต็มสิบบอกแล้วรูปนี้คือพิฆาตรูปนี้คือใครๆโดนแล้วก็ต้องตกเดี๋ยวทำคลิปตอนที่นี้เดี๋ยวเราจะถามเหตุผลนางว่ารูปนี้ทำไมให้ร้อยเต็มสิบแบบหืมดีใจมากเลยฉันในสุดฉันก็ป้ายยารูปนี้พี่เตนให้ได้สำเร็จแล้วเว้ยเราดูเหตุผลนางก่อนบอกเลยว่ารูปเนี้ยใครๆก็ตกใครๆก็แพ้น่ารักเหมือนผู้หญิงเหมือนที่คิดเลยตอนตกช่วงแรกๆแต่แกตอนตกช่วงแรกๆคือแบบโอ้ my god นึกว่าผู้หญิงจริงๆคือแบบว่าถามต้นกุ้งถามน้องว่าเฮ้ยนี่ผู้หญิงใช่ไหมเกิร์ลกรุ๊ปวงอะไรอะไรเงี้ยบอก no ผู้ชายพี่เตนไงคนไทยไงบอกว่าอ้าวเหรอคือสวยเหมือนผู้หญิงมากเลยแบบกรี๊ดมากตอนนั้นก็จากนั้นคือโดนตกมาแล้วคือรูปเนี้ยตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ในแบบว่าในโทรศัพท์มือถืออยู่ช่วงช่วงหนึ่งคือแบบว่าตั้งคู่แบบอ่ะขั้นอ่านหน้าจอล็อกเป็นของพี่ดีโอหน้าจอหลักคือพี่เตนรูปนี้บอกเลยว่าดีมากมากเลยรูปต่อมาอันเนี้ยเหลือสองรูปสุดท้ายประเด็นคือสองรูปสุดท้ายอ่ะนางจะให้กี่คะแนนรูปเนี้ย <laughs> เราเอามาแกล้งพี่เตนเฮ้ยมาแกล้งพี่เตนยังไงก็ไม่รู้ว่ะรูปนี้รูปนี้ <laughs> รูปนี้นางจะให้กี่คะแนน <laughs> เราคือแบบลุ้นในใจภาวนาว่าเฮ้ยอย่าให้น้อยนะเว้ยรูปนี้คือมีมนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยรูปสุดท้ายเราจะมาดูกันว่านางจะให้กี่คะแนน <laughs> เอา <laughs> เอาหาใช่ไหม <laughs> แสดงว่านางชอบนางชอบรูปมีมนี้แน่ๆนะคะบอกเลยว่าเวลาจะเล่นมีมอะไรเงี้ย <laughs> พันเต็มสิบ <laughs> อ้าวแกพี่เตนนี่หว่า ก็เก่งเหมือนกัน โอ้ยเหตุผลเหตุผลนางบอกเอาหาใช่ไหมเอาหาใช่ไหม เฮ้ยใครต้องเห็นรูปนี้คือแบบว้ายพี่เตนโหให้พันเต็มสิบขนาดนี้คือที่สุดของที่สุดแล้วทุกคนชอบครับ เห็นไหมถ้ารูปเป็นมีมอะนางจะชอบอ่ะต่อมารูปสุดท้าย รูปสุดท้ายเนี่ยเราลุ้นภาวนาว่านะนางจะชอบไหมเออ รูปเนี้ยมันแซ่เซมว่าควีน มากควีนพี่เต้นควีนควีนมากแล้วดูรูปสุดท้ายดินางจะให้กี่คะแนน บอกเลยว่า ฉันภาวนาว่า มันต้องได้คะแนนเยอะแน่ๆแต่ความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะเออเราจะดูเพื่อนของเราดิว่าจะมันจะให้กี่คะแนน เพราะนางชอบเลเวลเลตนะคะผมว่าคุณให้ดีกว่าครับ <laughs> คุณ คุณคุณต้องให้คะแนนครับ ต้องบอกว่าคุณต้องให้คะแนนครับให้คะแนนลุคนี้ครับ อ้าวต้องเฮ้ยลืมงองูโอ้ย ผมว่าคุณให้ดีกว่าครับคุณต้องให้คะแนนลุคนี้ครับ เอาล่ะเราก็จะลุ้นลุ้นรูปเนี้ยลุ้นรูปเนี้ยรูปเดียวเลย ลุ้น แบบ แสดงว่าแสดงว่าที่วิงงที่เลเวลชอบอะคือก็นางก็น่าจะเป็นสายที่แบบว่าเซ็กซี่ก็คือพี่จอยนะคะชอบพี่จอยนางก็ชอบพี่จอยแบบลุคเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พี่เวนนี่ก็คือสายแบบหวานๆน่ารักน่ารักก็น่าจะเป็นรูปที่สี่นะคะทุกคน รูปน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ รอดูดินางจะให้กี่คะแนนเนี่ยฉันลุ้นมากภาวนามากเลยกับรูปเนี่ย โอ้โหไม่ได้ภาวนารูปไหนเท่ารูปนี้มาก่อนเลย เน็ตลุ้นมากลุ้นหนักมากลุ้นหนักมาก แก ถ้าใครดูคลิปนี้กรุณาดูให้จบบอกเลยว่ามีหกรูปคือแบบที่ของที่สุดมากจริงๆต้องดูให้จบนะทุกคนเพราะว่า ให้คนดูไปตัดสินดีกว่าครับว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่จ้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้หรอให้คนดูไปตัดสินดีกว่าว่าจะให้กี่คะแนนจ้า อ่า ทุกคนคะรูปสุดท้ายเพื่อนไม่เพื่อนน่าจะแบบว่าให้คะแนนเยอะมากเหมือนจะให้คะแนนไม่ถูกต้องให้คะแนนลุคนี้นะคะน่าจะเป็นลุคนี้ลุคนี้นะคะทุกคนว่าให้กี่คะแนนสำหรับคุณสำหรับเราคือหมื่นเต็มสิบไปเลยแกคือเซ็กซี่มากคือแบบว่าอืม comeback นั้น เซ็กซี่ไม่เบานะโป๊มากแต่พี่เตเป็นคนบอกว่าไม่อยากโป๊แต่แต่ละคำของเธอแต่ละคำของพี่อ่ะ โอ้โห โป๊ทั้งนั้นเลย เอส เอ็ม Station ก็แบบว่าไม่อยากโป๊ อ่ะนางบอกว่าส่วนตัวให้สิบเต็มสิบนะอ่าโอเค แสดงว่านางก็ชอบแบบรูปประมาณเราก็มาถามว่าชอบรูปไหนมากที่สุดอ่า อ่ะพิมพ์ก็ยังผิดเลยโอ้ยตาย แล้ว ให้คนดูไปตัดสินเลยจ้า สำหรับ คนดูนะคะคลิปนี้ลุคสุดท้าย คุณให้กี่คะแนน และคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้เลยทุกคนจะบอกว่าเราให้ทุกคนเล่นกันดีกว่าเนาะก็รูปสุดท้ายเนี่ย ให้กี่คะแนนเนาะโอเค อ่ะเรามาดูคำตอบรูปที่สี่นะอ๋อ นางชอบรูปนี้โอ้โห นางชอบรูปนี้ นางชอบรูปนี้มากนะคะอ่าไม่ตีเลยฉันว่าชอบรูปไหนมากที่สุดก็คือนางชอบรูปนี้ค่ะแกใครๆก็ชอบรูปนี้ ที่สุด เราบอกว่าขอบคุณสำหรับการเล่นนะครับ เรา ก็จะจบเกมในเพียงเท่านี้ อ่า ทุกคนในที่สุดฉันก็ยังป้ายยาพี่เตนแต่ยังป้ายยาไม่สุด เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถ้าคนดูถึงหนึ่งร้อยคน หนึ่งร้อยคนเลยหนึ่งร้อยคนเราจะมีดไปหานางและคำถามก็ต้องทิ้งไว้เหมือนเดิมว่าสี่รูปที่เราส่งไปปุ๊บปั๊บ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 นั่นน่ะ ให้ขอเหตุผลแบบชัดเจนชัดเจนว่าทำไมให้คะแนนเท่านี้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 นะคะทุกคนคนดูถึงร้อยคะแนนอ่ะมาไล่แหละไป ไปแล้วนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe ให้กับเราในช่องนี้นะช่องอู Channel ด้วยนะใครอยากให้เราเล่นเกมแบบว่าให้คะแนนลุคของใครระหว่างอ่าของใครนะคะจะเป็นพี่โดยองพี่จอนนี่เจมน้องเจมินน้อง เหลินจินเจนโอเจฮยอน หรือ เอ็กโซ ก็จะเป็นแบบพี่แบ็คยอนชี่ชันยอนพี่ใครพี่ซูโฮสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะแต่อย่าลืมนะคะว่ารูปสุดท้ายเนี่ยคุณเบลุคเนี้ยคุณจะให้กี่คะแนนนะคะเดี๋ยวเรา ต้นคลิปเราจะป้ายรูปเนี่ยแล้วก็ทิ้งคำถามไว้ว่าลุคนี้คุณจะให้กี่คะแนนอ่า นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ย้ำอีกครั้งฝากกดไลค์ค่ะกดแชร์นะคะกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะว่าสวัสดีค่ะ